สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ สวัสดี ในตอน เย็นๆนะครับ ตอนเลิก งานนะครับ เวลาที่เกาหลีใต้ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบสามนาที นะครับหนุ่มเกษตรมาอัปเดต ให้ชมบรรยากาศนะครับ ในยามเย็นเนาะ ในยามเย็นให้ พี่ๆเพื่อนได้ได้ชมนะครับ อ่าสวน อ่า สวนเพื่อสุขภาพนะครับผม แล้วก็รวมไม้ที่หายากหายากนานาชนิด นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับผม ที่ สวนนี้ก็คือมีครบทุกอย่าง นะครับ ในเกาหลีใต้ ถือว่าหาได้ยากนะครับ หาดูได้ยากมาก สวยงามนะครับ แหล่งแหล่งรวบรวบรวมนะครับ ไม้สวยงามเลยแหละ เดี๋ยวพาไปชม ไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมที่พี่ๆเพื่อนก็ รู้จักกันดีเนาะแต่จะให้ชม นะครับ เพราะว่าหนุ่มเกษตรว่ามันสวยดี นะครับเสน่ห์จันทร์ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับผมมันจะทำดีๆ ดูแลรักษาว่าจะเปลี่ยนดินให้ใหม่นะครับ อันนี้ว่ากะว่าจะปลูกใส่ ดินประดับโชว์ทิ้งเลยนะครับผมให้เป็นธรรมชาตินะครับ ปลูก ใส่ดินใส่อะไรทิ้งไว้เลยเนี่ยอย่างมอนสเตอร่า เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร่าไม่ว่าอะไรมีทุกอย่างฟิโลก้าน ก้านป่องว่างอะไรน่ะเห็นไหมครับ เนี่ยปลูก ไม่ว่าจะเป็นพลูหัวใจแนบนะครับ หลายอย่างเลยปลูกรวบรวมไว้ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยหรอกนะครับ เดี๋ยว ค่อยดูกันไปเรื่อยนะครับ ผมเดี๋ยวให้มัน อ่าอยู่ตัวก่อนนะครับ ให้ต้นไม้เขาอยู่ตัวก่อน เนี่ยอย่างพิง อย่างพิงพินเซตนะครับ ก็ จะปลูกเลยครับ ปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ ให้ ปลูกไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปได้อะไรนะครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้หนุ่มเกษตรจะพามาชม เสน่ห์จันทร์ สวยไหมครับ ต้นนี้หนุ่มเกษตรมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ สวยมาก ดูสีนะครับ ซึ่งราคาที่ไทยก็หนุ่มเกษตรก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ให้ชมความสวยงาม ของ ใบของเขานะครับผม ซึ่งสีจะออกแบบ สีแบบยังไงล่ะ จะออกแบบ จะเหลืองก็ไม่เหลืองนะครับผม เนี่ยรากสวยมาก ตัดด้วยสีเขียว สวยมากนะครับ ซึ่งขาดการดูแลนะครับอันนี้เอามาไว้ แต่ว่าจะปลูกใส่เนื้อดินไว้โชว์ ก็เลยก็เลยนำมาอัปเดตให้ชมเนาะอันนี้ก็ตัดขาว ชอบแสงแดดลำไรนะครับผมเสน่ห์จันทร์ สวยมาก ดินในการปลูกนะครับ ดินเก่าน่าจะเป็นมะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดแล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ เนี่ย ดินนานแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อนต้องเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินแล้วการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆ คือการแยกหนอแล้วก็สามารถตัด นะครับตัดแล้วปักชำ นะครับตัด ตัดแบ่ง นะครับตัดแบ่งสามารถ ตัดแบ่งได้เนาะแล้วก็เนี่ยจะมีน้อง อ่าลูกของเขานะครับผมเนี่ยเห็นไหม หน่อเยอะเลยนะครับขึ้นหน่อเยอะเลยเสร็จเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะแยกหน่อออกเนาะ แต่วันนี้นะครับค่ำแล้ว ก็คือมาอัปเดตให้ให้ชมนะครับต้นไม้สวยงามเนาะ อ่าอันนี้ก็ถือว่านิยมนะครับ ถือว่านิยม นิยมมาก โอ้ใบสวยงามมากนะครับผม ทรงสวย จะประมาณนี้นะครับ รดน้ำนะครับวันเว้นวัน หรือเช้าเย็นก็ได้เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนเราสามารถเช็คได้เนาะ เนี่ยประมาณนี้ให้ชมความสวยงามนะครับอันนี้ก็ใบใหญ่ครับเริ่มจะออกสียิ่งแก่นะครับใบสียิ่งจะออกเนาะ ยิ่งจะสวยนะครับ อันนี้ใบอ่อนเขา ยอดอ่อนยอดล่าสุดยอดใหม่เลยครับ ยังยังสียังไม่เข้มเนาะอันนี้ยังใบยัง ยังอ่อนอยู่นะครับผมเนี่ยอันนี้แกะถือว่าเขาได้อยู่เขาแล้วสวยงามมาก หมูเสียชอบมากนะครับผม นอกเหนือจากพิงค์เซตแล้วก็ตัวเนี้ยสวย ใบดูแข็งแรงดี สุขภาพดีนะครับ เดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยกออกจากกันแล้ว เนี่ยแยกหน่อแล้วหน่อขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกหน่อนะครับ เราจะแยกได้ทั้งหกกระถาง แล้วหนุ่มเกษตรก็จะตัด ตัดแม่ของเขานะครับสามารถตัดได้เป็นเจ็ดต้นด้วยกัน เนาะ จะขยายไว้เลยนะครับผม เนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็ในสวนก็เหลือน้อยแล้วนะครับลูกค้าก็ซื้อไปเยอะ ราคาก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน นี่คือเสน่ห์จันทร์เนาะอีกชื่อหนึ่งหนุ่มหนุ่มหนุ่มเกษตรจำไม่ได้เนาะ สวยงาม โอเคอัปเดตให้ชมบรรยากาศนะครับในยามเย็นเฉยๆนะครับ ให้ชมไม้สวยงาม โอเคครับผมสวัสดีครับ